พี่น้องดูบังดูนะหนูรวบรวมให้พี่น้องดู เบิ่ง หนูได้ของ ทั้งของกิน อันนี้เฉพาะของกินเนี่ยจ้ะพี่น้อง สุผู้สุคนทุกท่านเบิ่งแม่ใหญ่หน่อยเพิ่นลงมือทำเอ่อ <coughs> หลายมือหลายหยังมาไว้ให้หนูเบิ่งดู นี่เราบ่ได้ทำแค่วันเดียวนี่เราทำทำทำไว้อืมทำทำทำไว้เราก็ใส่ถุงใส่หยังโอ้ยน้ำพริกนี่นะ พุ่นน่ะ แล้วรู้ว่า หนูอยากกินเนาะพุ่นน่ะน้ำพริกแม่น้อยเพิ่นเฮ็ดไว้ให้โอ้ย เห็นแล้วก็ซึ้งซาบซึ้งพี่น้องจักสิว่าจั่งใด พุ่นน่ะ เบิ่งดูของอยู่ของกิน ไปไสห่วงลูกห่วงหลานเป็นคน แม่น้อยเพิ่นเป็นคน โอ้ยหนู จักหนูสิว่าจั่งใด เป็นคนใจบุญใจงามน่ะเป็นแบบ เนี่ยพี่น้องเบิ่ง มากินนำหนูเด้อจ้ะ พุ่นน่ะ เพิ่นอยากให้หนูได้กินเพิ่นห่วงลูกห่วงหลานเพิ่นห่วงใย เห็นแล้วภูมิใจบ่จ้าพี่น้อง แม่น้อยเลาเป็นคนดี หมูปิ้ง เนี่ย กิมจิ แม่นบ่เขาเรียกนะ แกงหน่อไม้บ่นั้น ซุปหน่อไม้โอ้ยเนาะ อันนี้ก็ แซลมอนเอ่อ เอ่อ ตากแดดเดียวบ่นี่ ของหวาน เนี่ย ที่หนูบ่รู้ว่ามันเป็นอิหยังเริ่มแรกหนูบ่เข้าใจ นี่เพิ่นก็พี่น้องรู้บ่เพิ่นอัดใส่จนแน่นนะ น้องดูเพิ่นอัดใส่จนแน่น หนักเด้นี่ นี่หนักและอันนี้ก็หนักเนี่ย หนัก แล้วก็ข้าวข้าวบุก ใส่อัน กันข้าวกล้องเนาะอิหยังนี่เนาะ หนัก แฮ่งแช่แข็งมานี่บ่แม่นแช่แช่เย็นมาเด้อจ้ะอันนี้แช่แข็ง นี่ฟังเอาแฮ่งแข็งนะแฮ่งมีน้ำแข็งเป็นแบบแข็งไปเลยนะ หนักอ่ะเพิ่นแบกมาแล้วหนูก็แบกกลับบ้านพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆจ้าน้ำใจแม่ใหญ่น้อย ที่มีให้หนูกับลูกๆเนาะ พี่น้องดูเด้อจ้านี่ล่ะแม่ใหญ่น้อยเพิ่นเอามาฝากให้หนูมาฝากให้แม่ต่ายและลูกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะขอบคุณเพิ่นดอกจ้า หนูถ่ายให้ไว้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ หนูเอาไว้เก็บไว้ดูของหนูยามหนูคิดฮอดเพิ่นเนาะจ้ะเนาะโอเคเนาะจ้าสวัสดีจ้า